โอ้กว่าจะถึงครับพี่น้อง นี่มาดูว่าได้กี่ตันครับ ขึ้นเลย
เดี๋ยวช่างแล้วเดี๋ยวช่างแม่ดูก่อน
นะ ช่างแม่
ช่างแม่โอ้ไม่ได้
ช่างแม่มัน
โอ้ยจะ
โอ้
ช่างตัวแม่ก่อนนะครับ
กว่าจะมาถึงนี่โอ้ลำบากดากดำ
เราจะได้เงินพันนะครับพี่น้องไม่ใช่จะง่ายๆนะครับ กี่ตันครับนั่น แม่เอาแม่12 15 เกิน
15 ตัน 8เกิน เดี๋ยวไปตักก่อนเด้อ
ยุ่งแล้ว
น้ำลงไปถ่ายข้างล่างก็ได้ไป ยืนตรงตาช่างก็ได้เพราะว่าเราช่างมาแล้วมั้ยเดี๋ยวผมจะไปตักออกนะทุกคน
<laughs> ขับยังไง ขับเป็นไหมน่ะ ขับยังไง โอ้โห ยุ้มออก <laughs> ตักออกอีกนะคะ แม่ได้แค่15 ตัน น่าจะ2ตัก เหลือ 14 ตัน 9นะคะ ขาหักนะ เท่าไหร่ มองไม่เห็น
เดี๋ยวตังหนึ่ง
37เท่าไหร่
นี่ไง เกินไป100 โลผมมายืนบนนี้
ฮึบ ไหนให้ดู
เกิน80 โล100 โล
100 โล
เดี๋ยวตัง
อ้าว110ทำไมขยับขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห ไม่เกินนะคะ น้ำหนักไม่เกิน อะไรนะ <laughs> เสร็จแล้ว
นู่นไปนู่น
ไล่เหรอ <laughs> ให้ไปด้วยไหมเนี่ย เดินไปรอนะ เขาน่าจะช่างแล้วแหละ เพราะมันดังตึ้งดึงแล้ว อาจจะรอ ขึ้นรถตรงนี้ โอ้โห โอ้โห
ตอนนี้ก็ได้บินแล้วครับไปเดินทางกันต่อเลย อู้ โอ้ลูกพี่รอไว้ดีบ่ไปกันเด้อ โอ้ยรอรับลูกพี่ก่อนครับ <laughs> ดูเดินมาแล้วครับโอ้ตายเลย ลูกพี่เอ้ยลีลาแน่ <laughs> โอ้หนูนับมาแล้วครับ มาอย่างหงครับ อันนี้มันเป็นอีตันเด้เกียร์หนึ่งนี่มันขึ้นกกไม้ได้อะ ถ้าเกียร์สองนี่โอ้ขึ้นสวรรค์
ไป ไป กี่ตันครับรวม
37ครับ
37ถ้วนเลย
ครับ
ได้เนื้อเท่าไหร่23
23 <laughs> มันถึงไหม ขาดเท่าไหร่
คุ้มไหมเนี่ย
คุ้มคุ้มคุ้ม
23 ตันคุ้มไหมเนี่ย
คุ้ม โอ้สบายสบายเลยครับ เหมือนรถเปล่าเลยลูกพี่
เนี่ย
โอ้
นี่ครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ยอดเลยครับ เหลือๆเลยเนาะ
เหลือๆครับ หกเกียร์ก็เฟี้ยวได้ครับ
อันนี้6ยัง
ยังครับยังโอ้ถ้าแค่นี้หกก็วิ่งไปอะไรทันเขาโอ้ ตายเลย
นี่เดี๋ยวติดไฟแดงดูดิจะขึ้นได้แล้วอ่ะ
เนาะ ขึ้นได้ไหมตรงนี้เนาะลูกพี่เนาะ ยับเลยนี่
ยับเลย อะไร
อู้เต่า
โอ้เก็บเตา
เก็บเต่าออก เป็นคนใจบุญนะนี่ อู้ไฟเขียวลูกพี่
เฮ้ยเราจะเพิ่งไป
เนาะรอก่อนเนาะ
ติดไฟแดงก่อนนี้
โอ้ออกตัวได้ไหมนี่
เพิ่งไป ติดไฟแดงก่อน
รถเดิมๆด้วยเนี่ย
เอาคอนเทนต์หน่อยไหม
ตรงไปเลยไม่ได้ป่ะ
จักแล้วไปไหนหรอกตรงนั้น
เยอะ
ติดไฟแดงก่อนนี่เดินเดินด้วยนี่ ดูซิดิ ควันไหม
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีควันเลยอ่ะ
ไม่มีเลย
จัดดีสักเกลียวไป
เออไรวะอุตส่าห์ว่าจะดูควันสักหน่อยไม่มีเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออนี่
โอ้ยสบายแค่นี้ แล้วรถเขาจะเข้ามาได้ไหมนี่เราจอดงี้นะ
กดถอยนิดนึงเลย
เนาะ
แยกอะไรก็แยกอะไรฮะตรงนี้
ก็แยกไฟแดงเลยพี่ ตรงนี้นะ
สี่แยกเนี่ย
ฮะสี่แยกอะไร
แยกอะไร
สี่แยก บ้านกรวดหรือเปล่านี่เยาวราชนี่
มีร้านทองเลยซื้อทอง
มันไม่มีป้ายดิสภ.เมืองยาง
เมืองยางเหรอ
ยางอีก9 กิโล
อีก9 กิโลนะ
เมืองยาง ใครรู้บอกหน่อย แยกอะไร
จอดขวางเลยปกติต้องชิดซ้ายกว่านี้นี่โอ้ลืมเลย
เราต้องดึงลูกไหม
ไม่ต้อง
ดึงไหม
ไม่ต้องดึง
เหยียบเบรกไว้เลยเนี่ย
เหยียบเบรกไว้นิดเดียว
อยู่เลย
อยู่ นิดเดียวนี่นิ้วโป้แตะนิดเดียวเอง
สุดยอดใช่ป่ะคันนี้ ขายเท่าไหร่
ฮะ
ขายเท่าไหร่
1.2 ล้าน
แม่ลูก
แม่ลูกเอาไปเลย
แม่ลูก1.2 ล้าน
1.2 ล้านเล่มทะเบียนข้อมูล ใครไม่ซื้อก็บ้าแล้ว
ใช่
กำลังเหลือ
เหลือไม่ต้องอีตันครับ
แต่ไอ้ตั้นมาได้ตอนถอยเอวอ่อน
ใช่ไหม
เราเลี้ยงพวงมาลัยได้ทันไง
ไป
หนึ่งนั่นนี่ สองเลยไหม
สองแล้วสับสอง
สองเลยครับ โอ้สบายจนนะดูดิ เนาะ
ถ้าก่อนถ้าไม่มีเทอร์โบนี่สับสอง
โอ้ถ้าไม่มีเทอร์โบนะเกียร์หนึ่งเลย เลย
เรือ
สบายสบายเลยครับนี่ โอ้
หกแล้ว
ยังสี่เอง
สี่
สี่เอง สี่สี่เย็นนี้นะสี่
สี่
ถึกใจถึกใจเนาะพี่น้อง สบายสบายครับนี่ ตัวนี้ขึ้นมอนะครับนี่โอ้ตัวนี้ลำทะเมนชัยนี่
เรา
แยกลำทะเมนชัยผมก็พูดถูกได้เหรอ
แยกลำทะเมนชัย เลยหรือหกเลยก็ได้นะ เรือเว้ย
ขึ้นมอด้วยนะนี่เห็นไหมนี่
ใช่ขึ้นมอแล้ว
บอกแล้วว่ารถอู่ปลาเหลามันแรง
สับหกเลย
ใจเย็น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 นะพี่ใจเย็น ใจเย็นโอ้เหลือๆครับนี่บูทแค่ บูทบางๆครับ บูทแค่5 ปอนด์นะผม สบายสบายเลย ยาวไปครับ
นี่ เหยียบแบบพอเหยียบแล้วสับเกียร์ดูดิ
เหยียบแล้วสับเกียร์น่ะ
เออ
เยดูบูทก่อนนี่บูทเพิ่งได้10 ปอนด์เอง
ตู้อยู่กระโดด
6แล้วครับนี่ สบายเลย
ไหลๆเลยครับนี่ผม
สุดยอดครับ
ลอง
อ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
คลิปหน้าจะ
คลิปนี้ก็พอได้เห็นพลางๆครับคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
เจอ เดินเมืองครับ